ดีจ้ะ นางเอกมิวสิกฝ่าดงดิบ ไปซื้อผักมา มื้อหนึ่งร้องเพลงเสร็จก็ไปซื้อผัก พี่น้อง ช่วงอยากอวด พู้นแล้ว ว่าสิถ่ายทอดสดพวกเจ้าเบิ่ง บ่แม่นหยังดอก เรื่องของเรื่องข้อยอยากโซ ไปซื้อมาม่ามากินนำ ข้อยอยากโซผักอีตู่ ไทสันอย่ากวนมาม่า ผักอีตู่พี่น้อง ไปซื้อบักสะตอ สะตอมา 2 กำ บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจัง กินบักสะตอ สะตอหลาย ผักเกษตรน้อยนะจ๊ะ ผักเกษตรน้อย บักเขือ บักกอ หน่วยละ 63 โครน หน่วยละ 6.5.3 ยูโร กระเทียม ขี้คร้านแกะแล้วกระเทียม เขาว่าสิแกงไตปลา เขาว่าสิแกงไตปลาแล้ว บัดทีนี้ซื้อน้ำพริกเผา น้ำพริกเผามาไว้ เพราะน้องหนูนามักกินน้ำพริกเผาผัด อันนั้นผัดนี่แล้ว เขาว่าสิแกงไตปลาแหม แล้วบัดนี้อีก ร้านไทยหม่องที่ข้อยไปเนี่ย พอน้องหนูนาลาวมาฮับ มันบ่มีอันขมิ้นเหลือง ขมิ้นเหลืองบ่มี ซั่นข้อยก็สิได้ไปพุ้นละมั้งพุ้น ขมิ้นเหลืองกับพริกไทย เห็ดหูหนู บักเขือเนาะ บักถั่ว โหระพา ผักอีเลิศ ผักอีเลิศ แล้วก็ผักขานะคะ นางเอก บักถั่วงอก ขาดบ่ได้อีหัวขาว เรื่องของเรื่องวันนี้นางเอกจะเสนอตอน นางเอกจะเสนอตอนอีหยังวะติค่ะ เสนอตอนผักอีตู่ ผักอีตู่แหมพี่น้องเบิ่งเนี่ย มันบ่มีผักอีตู่ ผักงาน ผักอันเขาลงเมื่อวานนี่ผัก ข้อยบ่ได้ไปเมื่อวาน เพราะว่าถนนมันปิด พ่อหนูนาเลยบ่พาข้อยไป ก็เลยพาข้อยไปมื้อนี้ วันพฤหัส วันอังคารพุธ เบิ่ง ข้อยไปซื้อร้านไทย ข้อยไปพ้อใหญ่ลาวอยู่อันขายอาหารอยู่ร้านไทยแวสบีเนี่ย ผักอีตู่หมด ลาวก็เลยบอกข้อยไปเอาอยู่หน้าร้านลาว ลาวขายของร้านวังขายอาหารไทยน่ะ ลาวมีวังขายอาหารไทยอยู่อุบลานน่ะ ไปเอาอยู่หน้าบ้านใหญ่เด้อล่ะ ซั่นข้อยก็เลยได้ผักอีตู่มาพี่น้อง ข้อยไปเด็ดเอาอยู่หน้าวังลาว วังหม่องที่เปิ้นอาหารไทย หรือว่าอาหารไทยอยู่เนี่ยค่ะ มันสิเป็นวัง หรือว่าขายแฮมเบอร์เกอร์ ขายอิหยัง สิเป็นรถวังนั่นน่ะ ลาวปลูกไว้ สรุปก็คือข้อยได้ผักอีตู่มาอ่อมใส่ฮวก ว่าสิไปแต่เมื่อวานนี่ มันปิดถนนแถวนั้น โอเคเนาะค่ะเนาะ ไปแล้ว เสนอตอนช่วงยายนีขี้โม้ โอ้โห ยายนีขี้อวดผัก ข้อยสิหมกฮวกจักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ จักโบกสองโบกไปแล้วจ้า จุบๆ จับๆ จวบๆ คุณบักสะตอข้อยก็มักหลาย บักเขือข้อยก็มี ข้อยสิแกงไตปลากิน หน่อไม้ก็เอามาแต่บ้าน ว้า เพอร์เฟกต์ อลังการงานสร้าง ไปแล้วนะคะเนาะ